โดยเฉพาะเรื่องแรกค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่หลายคนเนี่ยติดตามฟาวแลกข่าวกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ
อืม
ข่าวที่มีรถกระบะซิงเนี่ยไปพุ่งชนศาลานักเรียนที่กำลังเข้าค่ายลูกเสือในกิจกรรมทางไกลอยู่นะคะล่าสุดเลยว่าเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาค่ะก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจครูแล้วก็นักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุกระบะซิงเสียหลักพุ่งชนศาลาในขณะที่นักเรียนเนี่ยกำลังทำกิจกรรมค่ายลูกเสือก็เป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บเนี่ยสิบสามรายแล้วก็เสียชีวิตสองรายค่ะ
อืม อืม
จากกรณีเหตุรถกระบะซิงเสียหลักพุ่งชนศาลาในหมู่บ้านขณะที่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนบ้านผุเตียวตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากำลังทำกิจกรรมข่าวท้าลูกเสือในกิจกรรมเดินทางไกลบริเวณศาลาหน้าโรงเรียนค่ะก็เป็นเหตุให้นักเรียนแล้วก็ครูได้รับบาดเจ็บในจำนวนสิบสามรายแล้วก็เสียชีวิตสองรายล่าสุดเล็กว่าค่ะนายสมนึกพรหมเคี้ยวผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและนางมณีรัตน์พรหมเคี้ยวนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยสมาชิกเหล่ากาชาดก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ในมีจำนวนแปดรายนะคะโดยขณะนี้มีนักเรียนที่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเนี่ยสามรายแล้วก็อาการปลอดภัยแล้วอยู่ระหว่างประเมินการรักษาเพิ่มเติมอีกห้ารายพร้อมกันนี้ค่ะก็ได้มอบกระเช้าเยี่ยมแล้วก็กล่าวแสดงความห่วงใยกับนักเรียนรวมทั้งครอบครัวของผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อจะเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจพร้อมสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยเหลือทุกครอบครัวอย่างเต็มกำลังความสามารถค่ะ
ทางด้านของนายชัยสิทธิ์เทพชาตรีผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ก็ยืนยันนะคะว่าจะให้การรักษาและก็ดูแลอย่างเต็มที่เนื่องจากว่าเป็นโรงพยาบาลศูนย์ดูแลรับผิดชอบพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในหลากหลายด้านจึงให้ความมั่นใจค่ะว่าตลอดการรักษารวมไปถึงระยะฟื้นฟูนะคะทางโรงพยาบาลเนี่ยจะให้การดูแลรักษาอย่างเต็มที่แล้วก็ขณะนี้ยังคงมีทีมแพทย์คอยประเมินอาการแล้วก็ให้การรักษาอย่างใกล้ชิดค่ะ
เคสนะครับส่งต่อเป็นกรณีอุบัติเหตุเนื่องจาก มีการเข้าค่ายลูกเสือนะครับแล้วก็มีรถไปชนนักเรียนซึ่งทำกิจกรรมอยู่นะครับนักเรียนทั้งหมดเนี่ย ที่ส่งไปโรงพยาบาลใหญ่มีทั้งหมดแปดคนนะครับและแปดคนเนี่ยเรามีต้องใส่ท่อช่วยหายใจทั้งสามคนแล้วก็เข้าเป็น ไอ ซี ยู แผนกเด็กตอนนี้กำลังให้การรักษาอยู่ซึ่งก็จะเป็นการบาดเจ็บทางด้านไขสันหลังนะครับแล้วก็บาดเจ็บที่ใบหน้าตอนนี้โรงพยาบาลให้การดูแลอย่างเต็มที่นะครับนอกจากนั้นจะมีการบาดเจ็บเล็กน้อยมีบาดเจ็บที่กระดูกหักนะครับแล้วก็ ที่ขานะครับทางนี้ทางนี้ทางนี้ก็โรงพยาบาลก็จะมีการที่เตรียมการจะเข้าไปล้างแผลแล้วก็ทำการผ่าตัดนะครับเป็นกระดูกนะครับคุณหมอก็จะร่วมกันในการดูแลทั้งคนไข้ทั้งหมดนะครับซึ่งก็ ให้ความไว้วางใจด้วยนะครับว่าทางโรงพยาบาลสามารถดูแลอย่างเต็มที่เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกับทีมงานที่พร้อมนะครับพร้อมเครื่องมือที่ดูแลทั้งหมดนะครับคนไข้ทั้งหมดตอนนี้ก็ผ่านการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สมอง เอ็ม อาร์ ไอ สแกนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการวินิจฉัยแล้วก็พร้อมจะเข้าห้องผ่าตัดแล้วทำการรักษาต่อไปนะครับ
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกจำนวนสองรายนะคะขณะนี้เนี่ยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสะเดาอาการปลอดภัยและก็เดินทางกลับบ้านแล้วเนี่ยจำนวนสองรายขณะที่นักเรียนที่เสียชีวิตจำนวนสองรายก็คือเด็กหญิงอัสนานีลังปุเตะและก็เด็กชายสุริยะจันทราครอบครัวเนี่ยได้นำได้นำร่างนะคะไปบำเพ็ญกุศลณภูมิลำเนาแล้วค่ะส่วนการช่วยเหลือเยียวยาเบื้องต้นเนี่ยทางโรงเรียนก็ได้มอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตครอบครัวละ หนึ่งหมื่น บาทและก็มอบเงินให้กับครอบครัวผู้ได้รับบาดเจ็บคนละ ห้าพัน บาทนอกจากนี้นะคะทางโรงเรียนก็ได้มีการทำประกันชีวิตให้กับครูและก็นักเรียนทั้งหมดที่เข้าค่ายลูกเสือโดยจะได้รับเงินช่วยเหลือศพละ ห้าหมื่น บาทและก็ผู้บาดเจ็บอีกคนละ ห้าพัน บาทซึ่งขณะนี้นะคะก็อยู่ระหว่างการเยียวยาช่วยเหลือต่อไปค่ะ
ด้านผู้ขับขี่รถกระบะยี่ห้ออีซูซุดีแม็กหมายเลขทะเบียนพ่อพึ่งพ่อผ่านสามเจ็ดสามหนึ่งสงขลาทราบชื่อก็คือนายวิษณุทองซ้ายค่ะตำรวจเขาตรวจชี้เบื้องต้นเพราะว่ามีสารเสพติดแต่ว่าต้องมีการตรวจเลือดเพื่อจะยืนยันเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนการดำเนินคดีเบื้องต้นขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สะเดาก็คัดค้านการประกันตัวค่ะแล้วก็อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อจะดำเนินคดีแล้วก็เอาผิดกับผู้ก่อเหตุต่อไปนั่นเองนะคะตอนนี้ไล่ฝ่ายก็แหล่งระดมให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่โดยเฉพาะการเอาผิดในด้านกฎหมายกับผู้ที่ขับขี่รถกระบะซิ่งคันนี้ก็เป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยถึงสิบสามรายแล้วก็เสียชีวิตสองรายก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังรักษาตัวอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ